ก็สวัสดีด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว โลโก้สโมสรนะครับในเกม Dream League Soccer นะครับผม เอามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ก่อนเข้าเรื่องผมขอแวะนิดนึงครับ ผมเอารูปสติกเกอร์โลโก้นี้ใช่ไหมครับ ไปโปรโมทในกลุ่มDream League Soccer Thailand นะครับ เพื่อนๆที่เล่นเกมนี้ก็น่าจะเห็นผมโพสต์ในกลุ่มแล้วนะครับผม หลายคนบอกว่าฟรีไหมเสียตังค์ไหม เสียนิดๆหน่อยๆครับ 39 บาทแค่นั้นจบเลยครับ ถ้าซื้อกับผมไป 39 บาท แล้วจะมาซื้ออีกรูปหนึ่งผมลดเหลือ 20 บาท 15 บาทด้วยซ้ำไปนะครับผม สูงสุดผมขายแค่ 39 บาทครับ ไม่แพงเกินนี้ครับผม แถมรับออกแบบโลโก้นะครับ 39 บาทนี่เพื่อนๆคิดดูว่ามันแพงไหม สำหรับคนที่ทำเป็นทำได้ดูจาก YouTube นะครับ โอเคครับ อันนั้นคือแบบว่ามันแพงเกินไปสำหรับเขานะครับ วันนี้มันมีคนมาคอมเมนต์ในรูปผมในกลุ่มนะครับ มันบอกว่าโคตรแพงรูปก็เอามาจาก Google นะครับ ใช่ครับ รูปบางรูปผมเอามาจาก Google นะครับผมแล้วก็มาตัดมาแต่งนิดๆหน่อยๆให้มันเข้ามาเป็นโลโก้เล็กๆนี้แบบนี้ได้นะครับผม แล้วแต่จินตนาการของคนนะครับ แต่พวกรู้มากนะครับ บอกว่าผมเอารูปมาจาก Google รูปก็ยังเอามาจาก Google เลย ยังขายแพง สำหรับคนที่ทำไม่เป็น อันนี้ พูดถึงคนที่ทำไม่เป็น หรือว่าขี้เกียจทำขี้เกียจหานะครับผม อันนี้คือตัวอย่างผมเอามาให้ดูนะครับ ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่ผมเอามาให้ดูที่ผมทำไว้นะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูทีละรูปเลยนะครับ 39 บาทมันไม่แพงครับ ผมให้ลิงก์ดาวน์โหลดเข้าเกมเรียบร้อยเล่นได้เลยครับ ผมสวยๆด้วยเวลาเล่นออนไลน์นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าแพง ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ คือแบบว่าจ่ายจบพร้อมเล่นเลย พร้อม โปรโมทเลยนะครับ พร้อมโชว์เลย เอา อันนี้คือรูปแรกนะครับผม เป็นลายญี่ปุ่นครับ โลโก้อันที่สองครับ ก็ลายญี่ปุ่นเหมือนกันครับ อันที่สามครับ เป็นแมวญี่ปุ่นครับ แล้วผมจะพูดไปช้าๆนะครับ พอดีว่าวันนี้ผมโดนคนคนหนึ่งนะครับ แหมมาพูดได้ว่าเอารูปมาจาก Google แล้วมาทำ ถ้าคุณทำเป็นคุณก็เอาไปทำเลย ไม่มีใครห้ามหรอก ว่างๆเดี๋ยวผมจะสอนทำด้วยนะครับ ทำลงช่องผมนี่แหละ อันนี้ตอนนี้ผมทำได้ ผมก็อยากโชว์ คิดค่า เหนื่อยนิดๆหน่อยๆค่าเสียเวลาของผมแค่ 39 บาท คุณแค่ก๊อปลิงก์ของผมไปดาวน์โหลดใส่เกมคุณก็แค่นั้นเอง ง่ายๆสำหรับคนขี้เกียจทำนะครับ หรือว่าสำหรับคนที่ทำไม่เป็นนะครับ ถ้าถูกใจรูปไหนบอกเลยครับ ให้ไปเลยครับ นี่ครับลายญี่ปุ่นสวยไหมเพื่อนๆ ผมคิดว่ามันสวยนะ ถ้าไม่สวยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับ ลายต่อไปครับ นี่เวสป้าก็มาครับ สวยไหมครับเพื่อนๆ ผมคิดว่ามันสวยนะโลโก้เนี่ย อันนี้คือน้องที่ให้ผมทำให้นะครับ คือผมออกแบบให้นะครับ อันนี้คือผมออกแบบให้เขานะครับผม น้องเขาซื้อผม 39 บาท แต่น้องเขาจ่ายมา 40 บาทนะครับ เอานะครับ อันนี้คืองานไม่สวยครับ คือแบบว่าต้องมางานแก้นะครับ ผ่านไป อันนี้คือโดเรมอนครับผม อันนี้ยังไม่มีใครซื้อนะครับ ถ้าใครสนใจก็มาซื้อได้ครับ 39 บาทจบครับ ไม่ขายซ้ำให้ใครแน่นอนครับ อันนี้ท่านผู้เฒ่าเต่าครับผม คนแก่ขับรถครับ สวยๆครับ อันนี้ผมขาย 10 บาทด้วยอ่ะ อันนี้ลายรถครับผม อันนี้ลายซามูไรครับ อันนี้ลายปีศาจนะครับผม สวยๆทั้งนั้นนะเพื่อนๆ อันนี้ลายหมาป่าครับ หมาป่านี่เด่นมากเลยนะครับ เวลาเล่นออนไลน์ เวลาเรายิงเข้าอย่างเงี้ย แล้วโลโก้มันจะขึ้นมาก่อนเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อนักเตะที่ยิงเข้า สวยมากเลยนะครับ อันนี้งานลูกค้าครับผมเขาสั่งมานะครับ Earth Scorpion นะครับผม อันนี้โจ๊กเกอร์ครับ อย่างเท่ครับผม สวยมากเลยครับ เวลายิงเข้าแล้วโลโก้โจ๊กเกอร์ขึ้นนะครับ แหม สะใจดีจริงๆเลยนะครับ เอารูปต่อไปครับ The Boy ครับ อันนี้งานสั่งทำครับผม เพื่อนๆเขาสั่งมาผมก็เลยจัดให้ครับ โลโก้นี้สวยมากเลยนะครับ ถูกใจผมมากเลยครับ ต่อไปก็ The Boy เหมือนกันครับ มีเสือครับผม อันนี้คืองานผมทำ2อัน3อันนะครับ ผมทำ3อันอีกอันหนึ่งมันมีฮาแลนด์ด้วยนะครับ เพื่อนๆในกลุ่มเขาแชทมาหาผมเขาขอให้ออกแบบให้ครับ นี่ครับ มี The Boy แล้วก็ออกแบบอันนี้ให้เขา แต่เขาเลือก The Boy ไปนะครับผม โลโก้นี้ 39 บาทครับ สวยแล้วผมแถมโลโก้ฮาแลนด์ไปให้เขาด้วยนะครับผม ครับคร่าวๆก็มีประมาณนี้ครับผม อันนี้คือตัวอย่างนะครับ หรือเพื่อนๆจะซื้อก็ได้นะครับ อันนี้ลายนี้ยังไม่มีใครซื้อนะครับผมเนี่ยสองลายนี้ครับยังไม่มีใครซื้อนะครับเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ผมไม่ขายซ้ำให้ใครแน่นอนครับ ขายแล้วคือขายครับจริงๆ2รูปนี้ผมจะเก็บไว้ เล่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ ติดต่อมาได้ครับผม เดี๋ยวผม เพื่อนๆเข้ามาดูรูปในลิงก์ผมได้ครับเดี๋ยวผมจะ เอาลิงก์แปะไว้ใต้คลิปนะครับผม ให้เพื่อนๆเข้ามาเลือกดูเลยครับอยากได้รูปไหนแชทมาหาผมเลยนะครับ สำหรับคนที่ขี้เกียจทำหรือว่าทำไม่เป็นนะครับผม หรือว่าทำแล้วไม่ถูกใจทำแล้วไม่ได้ครับ ซื้อของผมไปครับ39 บาท มาซื้อครั้งที่2ผมลดให้15 บาท10 บาท20 บาทแล้วแต่ลายสวยๆครับ แล้วแต่คุณจะพอใจด้วยครับ แล้วผมรับแต่งโลโก้แต่งจนกว่าคุณจะพอใจวันนี้ผมเจอลูกค้า2คนนะครับวันนี้ผมขายสติกเกอร์ไปได้2อันนะครับเจอลูกค้า2คนผมแต่งให้แต่งให้ จนกว่าเขาพอใจครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผม สวัสดีครับ